ต่อกันที่ตะกร้ายี่สิบสามสิบขออนุญาตเปิดไฟนะ โอเค ตะกร้ายี่สิบสามสิบนะ มีตะกร้าด้วยนะนะคะ มีตะกร้าดำด้วย อยู่ตะกร้ายี่สิบสามสิบนี่แหละ แล้วก็โว้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสายอะไรสักอย่างนะคะ ไฟเลี้ยว อันนี้เป็นกันร้อนท่อ เออมีโอหนึ่งสองห้านะคะ สีลุงนะ อันนี้น่าจะเป็นครอบครอบไฟท้ายนูโวหรือมีโอหรือฟีโน่นี่แหละทุกคนนะคะ ไม่มีแตกนะเมื่อกี้นี้ดูให้แล้ว อ่ะ สติกเกอร์กันรอยติดฝาถัง อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้อะไรไม่รู้นะคะ ลองดูเอานะ ใครรู้ตัวไหนใช้ได้ก็ capture ไท inbox มานะคะ ครอบไฟเลี้ยวฟีโน่ อันนี้อะไร เอ่อกันรอยติดถัง M slash ค่ะ คู่นะคะ สองชิ้น ไฟเลี้ยวตาแมว ปลอกมือนะคะ อันนี้ของยามาฮ่าฟีโน่ อันนี้ก็ฟีโน่เหมือนกัน อันนี้ข้อปลายท่ออะไรวะเนี่ย ไฟเลี้ยว อันนี้คลิกคลิกนะคะ คลิก ข้อปลายท่อ เอ่อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ค่ะ พรบนะ นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้อะไร อันนี้เป็นนี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือตะกร้ายี่สิบสามสิบนะ ชุดประกับนะคะ ชุดประกับใครใช้ได้เอาไปทุกคน พลาสติกมันชอบแตกแต่ว่าสายกับสวิกอะคือดีมากนะคะ ปั๊ม อ่ะ กองเปลือยกองเลดนะคะ ข้อปลายท่ออีกแล้ว เนี่ยก็มีประมาณนี้มีหลอดไฟนะคะ แล้วก็มีอันนี้อะไร อันนี้เป็นคันเบรกนะคะ แล้วก็มีสายไฟนะ อ่ะโอเค อันนี้คือยี่สิบสามสิบนะคะ ใครจะเอาตัวไหน capture มาได้เลย อ่ะนี่ด้วย นี่ยี่สิบสามสิบ